มาแล้ว คือบ่ใส่แว่นตามาแล้ววะ ใส่หน้าเอิกจุ้ยมาอยู่พี้ อ่านรถก็ซิ่งสิเป๋งเลย พู้น คือหันไปทางนั้น <laughs> หันมาได้ขี่ได้แต่มันผู้เดียวเด้ อานรถนี่ เอ๊ะ ยังห้อยเข้าหันอยู่แทนที่สิ เนี่ย
โจมบ่ได้นี่ ไปโจมมาดากมันอยู่ มันก็หลุดออกคือเก่าตัวนี้
ปึกอีหลี อีปึด เอา เอา เบิ่ง เบิ่งสิจอด คันจอดบ่ได้ห้ามนั่นเด้อ ห้ามนอนลงไว้ เอา เอา บ่อยู่ดอก เอานี่ออกก็สิล้มคือเก่า
เอาล้อหน้ายับออกอีก ถอยออกไปทางหน้าอีก เออ
เอา เฮ้อ ได้อยู่ คันแม่บางบ่บอกบ่แล้วดอก ปึกปึก งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด งัด เอามาแม่ <laughs> มาแม่ พู้นไปนั่งนำแม่บางพู้นไป มาแม่ มีการไปแบ่งกันเรียบร้อย จักกูให้บ่ให้ ไอ้ล่าไปนั่งกินอยู่กับแม่บาง ไปแม่บางกินนำเด้อ ลุงโอสิแบ่งให้เด้อ
ตกลงแม่นของกูหรือของมึงแม่
ไป พู้นขนมไอ้ล่าไปนั่งกินนำแม่บางจุยๆ อยู่พู้นไป
เนี่ยขนมมึงอะ
ขอบคุณค่ะแล้วบ่
ขอบคุณจ้า
เฮ้ย เฮ็ดดีๆ
ม่วนตัว
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
เพลงหยังมื้อวานร้อง บักคนสั่วเร็วๆ มานี่ มานี่ มาร้องก่อน
ปานคนชั่ว
ใส่แว่นตาก่อน ใส่แว่นตา
โอ้ย สิดอนสิได้ปานคนชั่วจังอ้าย มันเอาเราลาปาพิงเป็น
น้ำผ่อนเสียงดู
มาเหมาะกับไผก็แล้วแต่ไปรอหาเห็นเรา มือถือโทรศัพท์
จบแล้วบ่ดิ
จบแล้ว คือปึดแท้
ห่วย <laughs> ตูปากนี่ เพลงเจ้าเงาะ
โอ้ ก็เงาะเอาแม่จอจะปา หนูหาฉัน หนูตะตันยัน นุ่นจื้อชาดาเก็บจีดา นาฟ้า อัตตปาลาจะใช้ให้นี่นี่ คิดไปแล้วทะเล
เบิ่งกล้อง
ซะเออ เออ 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 เบิ่งไอ้ตัน
บ่ย ไปร้องเพลงอยู่ ไม่ไปเบิ่งเขาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ไปละ อะไรวะ
ไปให้แม่บางกินนำเลยเด้อ เอาแก้วไปไหมล่ะ ลากแก้วไปเด้อ